นะคะ จากที่นี่ถึงเอาเลนนะคะไม่ไกลนะคะประมาณถึงได้ประมาณไม่ถึง10นาทีไม่ถึง10นาทีก็ถึงได้นะคะจากของเรานะคะเอาเลทคืออะไรเข้าใจได้ไหมฮะเอาเลทคืออะไรครับ เอาเลทนะคะเอาเลทนะคะคล้ายๆกันห้างใช่ไหมนะคะแต่ราคาถูกกว่าใช่ไหมนะคะราคาถูกกว่านะคะ ในที่เอาเลทที่นี่นะคะก็ใหญ่นะคะเอาเลทก็ใหญ่มากนะคะแล้วก็ขายอะไรขายทุกอย่างนะคะเสื้อผ้ารองเท้าถุงเท้ากระเป๋านะคะขายทุกอย่างเลยนะคะแล้วก็ราคาถูกกว่ากรุงโซลราคาถูกกว่ากรุงโซลนะคะแต่ว่าจากของเรานะคะฟังอธิบายนิดหนึ่งฟังอธิบายนิดหนึ่งนะคะอยากซื้ออะไรก็ได้แล้วแต่ของเรานะคะคือว่าเดินดูนะคะโอ้เสื้อผ้านี่ก็สวยก็ซื้อได้นะคะโอ้รองเท้านี่ก็สวยซื้อที่นี่ก็ได้นะคะราคาถูกกว่ากรุงโซลเพราะว่าเอาเลทนะคะไม่ใช่รุ่นใหม่ ไม่ใช่รุ่นใหม่นะคะรุ่นเก่ารุ่นเก่านะคะแต่ที่เกาหลีรุ่นเก่านะคะไม่ใช่
ฮักกี้ ตอนนี้เราอยู่ที่เชียงใหม่จริงๆเอ้ยตอนนี้เราอยู่ที่เกาหลีจริงๆนะเฮ้ย
รุ่นเก่าเก่ามาก ไม่ใช่รุ่นเก่าเก่ามากนะคะ
ดูดิเห็นไหม
ที่เกาหลีรุ่นเก่านะคะแค่ประมาณ3 เดือนแค่ประมาณ 6เดือนเลยนะคะ
เออเห็นไหมฮักกี้ แค่นี้นะ หยุด